พี่อีฟคะ
ค่ะ
คำถามมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขางบน้อยอะพี่แต่แบบว่าอยากหน้าใสไร้สิวอะต้องทำยังไงดีอะคะ
อยาก อ๋องบน้อยใช่ไหมอยากหน้าใส
ใช่งบน้อย
นี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะไฮยาแปดโมเลกุลนะคะ ตัวนี้เป็นไฮยาทำให้แบบผิวมันฉ่ำวาวเด้งนะคะรูขุมขนกระชับเนียนละเอียด ตัวนี้แค่สามร้อยเก้าสิบบาท อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครีมเจลตัวนี้นะคะ ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงนะคะ ใช้คู่กันเนี่ยผิวฟูหน้าขาวนะคะ ขออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ ปกติหลอดละหกร้อยเก้าสิบบาท แต่ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นก็คือซื้อสองแถมหนึ่งไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไบโอไมล์ที่แบบเสริม skin barrier ทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรง พอผิวเราแข็งแรงเนี่ยผิวเราก็จะแพ้ยากขึ้น พวกสิวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดยากขึ้นด้วยนะคะ แล้วขออีกตัวหนึ่งถ้าใครที่เป็นสิวนะคะ นี่อีฟแนะนำตัวนี้ ตัวนี้เป็นแต้มสิว อีฟเป็นคนคิดค้นสูตรแรกของแบรนด์เลย ตัวนี้นะคะช่วยทำให้สิวยุบไวขึ้นนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติชะเอมใบบัวบกพญายอดาวเรืองนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบทั้งหมด ใครได้ใช้แต้มคืนนี้พรุ่งนี้เช้ายุบเลยจ้ะ ไม่ทำให้สิวเห่อะถ้าเกิดว่าตรงไหนอักเสบเนี่ยแต้มเข้าไปเนี่ยยุบเลยทันใจแน่นอนนะคะอันงบน้อย อันนี้งบน้อย อันนี้งบน้อยนะคะ หน้าใสเป็นสิว ถ้าอยากผิวแข็งแรงก็นี่ค่ะ โอ๊ยอะไรฉันก็อยากจะขาย มันดีสองแถมหนึ่งค่ะสองแถมหนึ่งหกร้อยเก้าสิบโอเค อะไรก็อยากจะขาย
ก็คือมันดีทุกอย่างไง
ใช่ค่ะ ดีทุกอย่างค่ะ
อ่ะทำงานต่อค่ะ
ทำงานต้อง เก็บก่อน